สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ครับ วันนี้นะครับ พา ใบบุญจอมซนมาทักทายตอนเช้าครับ ดูครับนี่ดูความน่ารักนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอะไรให้ฟังนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับลักษณะของน้องใบบุญครับ ซึ่งมีผู้มาทักท้วงหลายท่านนะครับ ใบบุญนี่มีลักษณะถูกต้องตามคชลักษณ์นะครับ7ประการหลายอย่างนะครับ แต่ไม่ถึง7ครับมา6ประการใบบุญนี้มีโหนกที่ใหญ่นะครับโหนกที่ใหญ่ หูที่ชิดนะครับ หางที่สวยเล็บ18นะครับ ใบบุญโค้งก้านกล้วย ใบหูก็ไม่ตั้งขึ้นจนเกินไปนะครับ เป็นใบหูที่สวยแล้วก็ เป็นช้างที่ถูกคชลักษณ์มากนะครับ ใบบุญ โหนกช้างจะมีโหนกใหญ่นี่จะหายากมากครับ นี่คือใบบุญงวงก็จะพอดีปากก็จะใหญ่นะครับ ไม่ห้อยนะครับ ส่วนบรรทัดหลังก็โค้งก้านกล้วย แล้วก็เล็บก็18นะครับ ใบบุญเนี่ยวันนี้ผมจะพามาชม เป็นการ นะครับเป็น คชลักษณ์ คร่าวๆนะครับ อันนุเป็นคชลักษณ์คร่าวๆนะครับที่ผมจะ สันธยายให้ฟังนะครับ เป็นจะบอกให้ฟังครับ เป็นช้างที่ถูกลักษณะอีกเชือกหนึ่งครับ ที่ ตามโบราณนะครับ คชลักษณ์โบราณที่กล่าวเอาไว้นะครับ หางก็พวงสวย เล็บก็18ปากก็ใหญ่ลิ้น หูก็ชิดนะครับ หูก็ชิด นี่คือ คชลักษณ์ที่ถูกต้องตามตำราโบราณนะครับ นี่คือ ใบบุญ น้องใบบุญของเราคชลักษณ์ได้ถูกต้องนะครับ ถูกต้องมาก นี่คือความสนของใบบุญเขาครับ วันนี้ผมจะให้มาทักท่านได้ชมความน่ารักนะครับ ส่วนเรื่องที่ ถุงยังชีพครับตอนนี้ผมก็ได้ทำขึ้นมาวันนี้เราจะแจกจำนวน9ชุดนะครับจำนวน9ชุด จำนวน9ชุด วันนี้เราทำ9ชุดนะครับ แล้วก็จะเป็นพรุ่งนี้อีกนะครับมื้อรืนนี้อีกทั้งหมด รวมทั้งหมด59ชุดนะครับ ที่มีคนมาขอความช่วยเหลือจากเรานะครับ ทั้งปางช้างเราและปางใกล้เคียงครับ ผมก็ไม่ได้มี อะไรมากมายที่จะทำเยอะขนาดนั้นนะครับ แต่พอดีพอได้ทำไปแล้วหลายๆท่านได้ข่าวว่าเราทำ ถุงยังชีพแจกก็ต่างมาขอความช่วยเหลือ ผมก็เข้าใจสถานการณ์ณตอนนี้ดีนะครับ ที่อยากได้ความช่วยเหลือหรืออยากจะมีอาหารการกินไว้กินกันนะครับ เพราะว่าทุกคนก็ตกทุกข์ลำบากจริงๆครับ ตกทุกข์ได้ยากเย็นจริงๆ พอได้ข่าวว่าเราจะแจกของก็ต่างคนต่างมาครับ บางคนก็มาแล้วก็ไม่ได้ของไปอย่างวันที่ผ่านมาอย่างวันที่2ครับ ผมก็เลย จัดทำขึ้นมาอีกวันนี้แจกจำนวน9ชุดครับวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้จะไปแจกปางใกล้เคียงครับที่เขามาขอความช่วยเหลือจากเราครับ ส่วนสับปะรดนั้นได้ทั่วถึงครับเพราะว่าเมื่อวานไปสั่งไว้อีก10ไร่แล้วก็มีคนเข้าไปตัด ช้างเข้าไปตัดแล้วประมาณ10กว่าเชือกครับเกือบ20เชือก ถือว่าเป็นความช่วยเหลือที่ประสบความสำเร็จนะครับ แก้ไขถูกทางนะครับ เป็นการช่วยเหลือถูกทาง เช่นว่า เป็นการ ช่วยเหลืออย่างถูกต้องถูกวิธีครับเป็นการช่วยเหลืออย่างถูกต้องถูกวิธีเพราะว่า อาหารช้างนั้นเป็นสิ่งสำคัญครับเราคำนึงถึงอาหารช้างเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็มี FC หลายท่านสนับสนุนเข้ามาเรื่องอาหารช้างก็พอสมควรนะครับพอสมควรไม่มากหรอกครับแต่ก็ยังดีครับยังดีพอสมควรก็ขอบคุณถึง FC หลายๆท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือและ มีจิตเมตตาช่วยเหลือช้างไทยของเรานะครับตอนนี้ก็ ประสบปัญหาเรื่องอาหารช้างอย่างขาดแคลนครับผมก็ได้รวบรวมทุนทรัพย์ที่พอมีแล้วก็กับ FC ที่ให้มา ไปจัดซื้อสับปะรดไว้จำนวน10ไร่นะครับเพื่อที่จะได้แบ่งให้กับ ช้างที่ตกงานไปตัดเอาครับเพราะว่าควานช้างเนี่ยเขาจะมีรถกระบะเป็นของส่วนตัวทุกท่านนะครับเป็นกระบะเก่าๆเอาไว้ทุกอาหารครับมีทุกท่านถ้าท่านไหนไม่มีก็เราก็จะเป็นคนแจก เป็นคนขับไปให้บรรทุกนะครับเราก็เป็นคน อาสาให้นะครับ เป็นความช่วยเหลืออีกทางหนึ่ง ผมก็ได้มา พูดเล่าให้ฟังนะครับและเมื่อวานก็มีช้างไปตัดแล้ว จำนวน15เชือกนะครับที่เข้าไปตัด แล้ว15เชือก ผมก็เลย มาเล่าให้ฟังครับจำนวน10ไร่ ก็เป็นความช่วยเหลือที่ถูกทางครับ10ไร่ที่เราซื้อไว้นี่จะได้ช่วยเหลือชีวิตช้างจะได้กินเนี่ยอยู่ประมาณ30เชือกนะครับประมาณ30เชือกนี้ได้แน่นอนครับ แต่จะได้นานขนาดไหนอันนี้เรายังไม่รู้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องรอดูกันต่อไปครับเป็นความช่วยเหลือเบื้องต้นครับความช่วยเหลือเบื้องต้นผมก็พยายาม ทำให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีทุนทรัพย์อะไรมากมายและก็ไม่ได้ คิดจะทำการอะไรใหญ่โตมากมายนะครับแต่พอดีบังเอิญพอเราได้ทำไปแล้วก็มีคนมาขอความช่วยเหลือจากเราเป็นจำนวนเยอะนะครับผมก็เลย ต้องทำต่อไปครับต้องทำต่อไปเพื่อช่วยเหลือ กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับแล้วก็พี่น้องชาวช้างด้วยกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เวลาสมควรที่เขาควานช้างมารอรับ ของกันเต็มนะครับ ก็เลยจะเป็นการแจกถุงยางชีพให้กับพี่น้องควานช้างที่เลี้ยงช้างแล้วก็ ไม่ใช่เลี้ยงช้างครับเป็นพนักงานที่ตกงานที่นี่ด้วยครับเป็นควานช้างแล้วก็เป็นพนักงาน ที่นี่ด้วยนะครับ ที่นี่ด้วย หลายๆท่านนะครับที่ไม่มีอะไรจะกินไม่มีอาหารการกินที่จะเลี้ยงครอบครัวครับก็เลย จำเป็นครับจำเป็นที่จะต้อง จัดทำขึ้นมาแล้วก็ขอบคุณไปถึง FC ต่างประเทศนะครับที่ ญี่ปุ่นครับวันนี้ได้เป็นเจ้าภาพให้ครับจากญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพให้ ได้ช่วยบริจาคทุนคะแนนมาครับให้มาทำถุงยังชีพก็เลย ได้เวลาสมควรแล้วครับตอนนี้ พี่น้องควานช้างนะครับ เป็นพี่น้องควานช้างของเรานะครับที่มารอ นี่คือพี่น้องที่ตกงานนะครับด้วยกันนะครับ อ่ะไม่ต้องท้าเอเลยรับเลย
ขอบคุณนะคะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นป้านางครับเจ้าของช้างนำโชคนะครับนี่ครับที่เราได้ช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับนี่เป็น ของยังชีพนะครับที่มากพอสมควรนะครับก็ได้ประทังชีวิตได้ประมาณ15วันนะครับโอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
ยิงจำ นี่อีกท่านหนึ่งครับ เนี่ยครับ เป็นช้างพังอีกหนึ่งเชือกครับที่ได้รับความช่วยเหลือนะครับอันนี้เป็นพนักงาน เลี้ยงม้านะครับที่ตกงาน ก็เราก็ช่วยด้วยครับเพราะว่าสงสารอยู่ด้วยกันนะครับเราก็ต้องแบ่งปันกันครับโอเคครับ ส่วนนี้ก็อีกหนึ่งเชือกครับ ที่ตกงานเช่นกันนะครับ นี่ครับนี่ครับเป็นการขอบคุณของควานช้างครับที่มารับไปเป็นทุนทรัพย์ที่ครับโอเคครับ
ครับผม
ทีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับอันนี้คือพังทองดีนะครับของพี่กล้วยนะครับ
คุณ FC ทุกท่านนะครับ
ครับผมเนี่ยครับเป็นที่มารับของแจกนะครับเอาไหนก็ได้ครับพี่เหมือนกันหมดครับ <laughs> เนี่ยครับ นี่ของนี่ครับอันนี้ก็เป็น ครับอันนี้ก็เป็นควานม้านะครับที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ตกทุกข์ได้ยากด้วยกันครับก็ร่วมด้วยช่วยกันครับนี่ครับเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นของน้องมุกครับพังน้องมุกครับ ก็อันนี้ก็จะสวยหน่อยครับสาวสวยมาจากแดนไกลครับ <laughs> ฝั่งแม่น้ำครับครับผม อันนี้เรือนั่ง เรื่องอะไรตุน ครับอันนี้ก็เป็นอีก หนึ่งท่านครับอีกหนึ่งเชือกครับที่ร่วมด้วยช่วยกันอ่ะ เดี๋ยวก็จะถ่ายรูปหมู่ไว้นะครับนี่คือภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับนี่เราได้แจกช่วยเหลือไปแล้ว2 4 8 ครอบครัวครับวันนี้8ครอบครัว ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ให้ความช่วยเหลือสมาชิกในปางของเราแล้วก็ช้างที่ตกงานของเรานะครับ นี่ได้ช่วยเหลือเบื้องต้นถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดีครับเดี๋ยวจะให้ ทุกท่านขอบคุณหน่อยนะครับขอบคุณ FC หน่อย
ขอบคุณคร
ครัับโอเค นี่ครับเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วก็ได้ความช่วยเหลือที่ถูกต้องครับต่างคนก็ได้ของไปก็ยิ้มแย้มแจ่มใสครับที่ได้รับของวันนี้เราแจกไปจำนวน8เชือกนะครับเพราะว่าอีกเชือกหนึ่งนั้นไม่อยู่ครับไปตัดอาหารมาไม่ทันแล้วก็เตรียมไว้ให้ครับ แล้วก็พรุ่งนี้จะไปแจกอีกนะครับพรุ่งนี้จะเป็นประมาณ10เชือกนะครับที่ปางใกล้เคียงนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะได้ถ่ายให้ชมอีกนะครับ เป็นความช่วยเหลือเบื้องต้น ที่ได้ทำกันจริงๆให้กันจริงๆครับ ช่วยเหลือกันจริงๆเพื่อที่จะ เป็นสะพานบุญให้ครับผมเป็นแค่สะพานบุญให้ครับผมไม่ได้มีอะไรมากมายครับผมเป็นแค่สะพานบุญแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวของควานช้างตกงาน ช่วยไปถึงคนที่ตกงานจริงๆครับที่ไม่มีอาหารการกินนะครับส่วนอาหารการกินมาม่าปลากระป๋องเราซื้อมาม่าเป็นลังแล้วก็ไข่เป็นแพ็ค ไข่ก็เป็นแผงเลยครับไข่เป็นแผง แล้วก็มีมาม่าปลากระป๋อง ซอส น้ำปลาผงชูรสอะไรมีทุกอย่างครับ มีทุกอย่างพูดง่ายๆคือไปถึงท่านกินกับข้าวได้เลยครับ คือได้ประทังชีวิตได้ตีไปอย่างน้อยๆก็ เกือบเดือนนะครับ เกือบเดือน 15-16 วันนี้ได้แน่นอนครับ ของที่เราแจกครับเป็นมูลค่า มากพอสมควรนะครับ ถึงยังไงแล้วก็ทำดีที่สุดแล้วครับ พยายามช่วยเหลือกัน ให้ได้มากที่สุดนะครับ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้การรับชมช่องของเรา และก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วย หรือใครมี ความประสงค์เจตจำนงที่อยากจะ ร่วมบุญในครั้งนี้ อยากจะร่วมทำบุญต้อนรับปีใหม่กับน้องใบบุญนะครับ ติดต่อสอบถามหาผมได้นะครับ หรืออยากมีจิตเมตตาจะเผื่อแผ่เพื่อมนุษย์ด้วยกันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับ บุญนี้ ใครทำใครได้นะครับ ใครบุญนี้ใครทำใครได้ ยิ่งช่วงนี้กุศลใครทำก็ยิ่งจะดีมากๆนะครับ กับชีวิตครอบครัวของท่านเองครับ ผมก็อยากฝากบอกบุญด้วยนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขมากครับ สวัสดีครับผม แต่โอ้ลืมบอกไปว่าตอนนี้ สับปะรดติดต่อเข้ามา 10 ไร่นะครับ 10 ไร่ถ้าใครต้องการเพิ่มก็แจ้งมาครับ เพราะว่าเราได้ติดต่อไป 10 ไร่แล้วก็ เหลืออีกประมาณ 10 ไร่ที่ติดต่อเข้ามา ก็ตอนนี้ถ้าใครอยากจะเป็นเจ้าภาพหรืออยากจะ มีเจตจำนงอยากจะเป็นเจ้าภาพก็ติดต่อหาผมได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ